สวัสดีค่ะ เราอยู่ด้วยกันนะคะกับงานมหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะ และอยู่ด้วยกันกับใบหลิวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับช้างแทรกเตอร์ และ MT แทรกเตอร์ชุมแพค่ะ วันนี้เรามีหลากหลายรุ่นนะคะ เพื่อมามอบความพิเศษสุดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่น ที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วย ก็สามารถมาเจอกันได้ค่ะ และวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแต่ละรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสางใบอ้อย มีทั้งหมดถึง 4 รุ่นกันเลยค่ะ จะเป็น C4 นะคะในราคาสุดพิเศษสุดอยู่ที่ 35,000 บาทด้วย อันนี้เราสามารถนะคะสางใบอ้อยได้มากกว่า มีความสูงนะคะที่คุณสามารถเลือกใช้งานได้ด้วย หรือจะเป็นค่ะ C5 ก็จะมีทั้งหมดนะคะเครื่องสางใบอ้อยถึง 5 ลูกด้วย ในราคาพิเศษสุดนะคะอยู่ที่ 55,000 บาทด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะเป็น C4S ค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่ามีความสะอาดในการสางใบอ้อย ให้รู้สึกว่าสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วย และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดณขณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจต้องบอกว่าเราคือผู้ผลิตรายแรกของประเทศไทยค่ะ และอยู่ยาวนานมากว่า 12 ปีกันแล้วด้วย กับช้างแทรกเตอร์ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นของเรากับเครื่องสางใบอ้อย นั่นก็คือรุ่น C4 พัทค่ะ รุ่นนี้นะคะอยู่ที่ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็อย่ารอช้า แต่ย้ำก่อนนะคะว่าวันนี้ไหนๆเราอยู่ด้วยกัน ผู้บริหารของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฮียช้างเฮียน้อย ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษสุดภายในงาน จากราคาที่คุณเห็นค่ะวันนี้บอกได้เลยว่าจะได้ราคาที่พิเศษกว่าอีกด้วย ฉะนั้นตอนนี้นะคะนับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาเจอกันก่อน มีผู้เชี่ยวชาญ พร้อมให้คำแนะนำทุกท่านด้วย ใครอยากรู้ช่องทางรวยก่อนก็สามารถมาเจอกันก่อนได้เช่นเดียวกันนะคะไม่หมดเท่านี้ค่ะยังมีอีกด้วยนะคะกับเครื่องตัดอ้อย นี่เลยค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าขายดีไม่แพ้กันนะ จะเป็น F16 หรือว่า T500 และก็รวมถึงนะคะ T900 ด้วย ตัวนี้จะเป็นรุ่น S500 ค่ะ นี่นะคะเป็นเครื่องตัดอ้อยพ่วงกับรถแทรกเตอร์ ตัดอ้อยได้ถึง 2 ไร่กันเลยทีเดียว กับการใช้งานนะคะภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ จะได้ใช้งานถึง 2 ไร่กันเลยนะคะในราคาพิเศษสุดค่ะ ครั้งนี้อยู่ที่ 250,000 บาท และมาพร้อมค่ะกับการใช้งานถึง 45 ไปจนถึง 60 แรงม้าด้วย กับเครื่องตัดอ้อย S500 ตัวนี้นั่นเองค่ะ มาต่อเลยค่ะ วันนี้กับความพิเศษสุดของเราไม่หมดเท่านั้นนะ เพราะครั้งนี้นะคะเครื่องตัดอ้อยของเรามาพร้อมกับ T900 ที่วันนี้ใครมองหาแรงม้าสูงๆนะคะอยู่ที่ 70 ถึง 100 แรงม้าค่ะในราคาพิเศษสุดนะคะอยู่ที่ 300,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัดอ้อย 2 ไร่ภายใน 1 ชั่วโมง โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะต้องบอกว่านี่คือผู้ผลิตแห่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งเรามีการส่งออกในประเทศและต่างประเทศด้วยกับช้างแทรกเตอร์ หรือจะเป็น MT แทรกเตอร์ชุมแพนั่นเองนะคะ และรุ่นสุดท้ายค่ะก็คือรุ่นของ F16 ค่ะ ที่เราต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านหลากหลายเลยค่ะ นี่นะคะก็คือการเชื่อมต่อได้ง่ายๆ และก็สามารถตัดอ้อยนะคะได้แบบผลผลิตมากกว่าแรงงานคนถึง 70 เท่ากันเลยค่ะ นี่คือการมากกว่าแน่นอนนะคะในราคาพิเศษสุดค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ราคาพิเศษจาก 850,000 บาท วันนี้นะคะเราจัดรายการเพียงแค่ 800,000 บาทเท่านั้นค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องบอกว่าฝากไว้แล้วกันนะคะกับหนึ่งเลย ที่ประกอบการตัดสินใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัดค่ะ เครื่องตัดอ้อย เครื่องสางใบอ้อยรถคีบอ้อย ยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย รวมถึงนะคะ MT Tractor ชุมแพค่ะ มาพร้อมกับความพิเศษสุดประกอบการตัดสินใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน และงานนี้นะคะเราอยู่ด้วยกันกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธอส.สนับสนุนในการขับเคลื่อนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วย ใครสนใจแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ สามารถมาเจอกันและก็ฝากเรื่องกันนะคะ กับความพิเศษสุดช่วงนี้ บริษัทช้างแทรกเตอร์และ MT แทรกเตอร์ชุมแพแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ